สวัสดีครับเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับต้นเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับจะมีอะไรอัปเดตนั้นนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับและเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมในวันนี้นะครับผมเรื่องแรกเลยที่เราจะต้องมาพูดกันนะครับผมก็คือการกลับมาของการอัญเชิญสัตว์เลี้ยง Limited Time Summon นั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้นะครับเราก็จะสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับตั้งแต่เจ้าตัวกระทิงตัวแรกเลยนะครับยันตัวล่าสุดที่เป็นตัวค้างคาวแวมปิโอเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าใครที่พลาดไปนะครับที่จะทำ tier สูงๆเนี่ยตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะทำเจ้าตัวพวกนี้นั่นเองนะครับผมอ่าอย่างของผมก็เล็งพวกนกคงนกฮูกเอาไว้นะครับอ่าแล้วก็เราเนี่ยสามารถที่จะมาซื้อได้นะครับผมในส่วนของอ่าการใช้ diamond นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยเราจะซื้อได้สามสิบครั้งนะครับก็ สามพัน เพชรนะอ่าผมซื้อโชว์เลยนะครับแล้วก็จะมีแบบลดราคาด้วยนะครับอ่าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ ครั้งลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อย ครั้งนั่นเองนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีแพ็คเด้งตามมาด้วยนะตามช่วงเวลา สิบโมงอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมีตรงนี้เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับสิ่งที่มาอีกอันนึงวันนี้นะครับก็คือเจ้า Forest Phantom Premium Sign In นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยนะก็คือประมาณ หนึ่งพัน นะครับเออซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวหน้ากากครับ Phantom of the Wood นะฮะอ่าเพิ่ม เอ จี กับ Dex นะครับแล้วก็มี damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและยังเพิ่ม Range P Damage นะครับก็คือ damage ระยะไกลเนาะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Attack Speed สอง นะครับแล้วก็เมื่อบวกสิบห้านะครับในขณะที่เราทำ damage กายภาพนั้นนะครับทุกครั้งที่มีระยะห่างจากศัตรูสองเมตรนะครับก็จะทำให้ P Damage Bonus ของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สูงสุดไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ห่างศัตรูประมาณแปดเมตรเนี่ยก็จะได้เต็มสูบตรงนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็บวกสิบแปดจะได้ เอ จี กับ Dex อีกอย่างละสี่นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Phantom of the Wood นะครับผมเป็นหน้ากากนะอ่าแล้วก็ใน ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยคุณก็จะได้นะครับในส่วนของเหนียนเบอร์รี่ด้วยนะครับได้ตัวขนนกขาวด้วยได้ Nexus ได้ที่รีนะครับและที่สำคัญก็คือจะได้เจ้าตัวเหรียญโปลิงข้างล่างนี้นะครับผมอ่าก็จะเป็นเหรียญที่เอาไว้เปิดเรื่องของโปลิงเชสนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ เพื่อนๆสามารถมาเติมกันได้นะครับถามว่าคุ้มไหมเนี่ยจริงๆแอบมองดูแล้วนะครับจากของที่ออกจากเหรียญทองโปลิงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดใครที่เล่น Ranger นะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่า damage ของคุณเนี่ยจะเพิ่มได้เยอะมากแล้วก็ตรงนะครับนะเออใครที่เล่น Ranger นะก็จัดไปนะครับส่วนหน้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่มาวันนี้เนาะแล้วก็ด้วยความที่มันรีเดือนใหม่นะครับผมก็อย่าลืมไปแลกของนะครับในร้าน Waker Token นะครับก็จะสามารถแลกพวกขนนกขาวตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่าเผื่อใครที่อยากจะแลกพวกรายเดือนใหม่นะเออตรงนี้ก็ reset แล้วนะครับเพราะว่าขึ้นเดือนใหม่แล้วนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปิด summon เลยแล้วกันนะไหนๆก็มีตั๋วนะครับพอที่จะการันตีสักหนึ่งตัวนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดเจ้าตัวตู้ของนกฮูกกันนะครับผมว่าเราจะสามารถได้รับนกฮูกดำหรือเปล่านะผมอยากได้นกฮูกดำนะครับไปลุยเลยฮะ เปิดมาถึงก็ได้เบบี้กามครับเปิดไปรัวๆฮะ รัวไป รัวไปออกก่อนการันตีไหม สักหน่อยไหมโอ้โห Fire Spirit โอ้ยเศษวอลคิลี่นะครับผมอ่ะเศษด้วงอุ้ย ออกก่อนการันตีจริงฮะ แต่เป็นนกฮูกขาวครับ เมื่อกี้ผมมีหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับอันนี้เหลือแปดสิบห้าเนี่ยก็คือหายไปห้าสิบ เออ rate ออกก่อนการันตีครับแต่ว่ามันได้ไม่ตรงครับไม่เป็นไรเผื่อมันมาอีกห้าสิบมันมาไง หรือมันล่อซื้อเราวะอู้อันนี้สัตว์ S ไอสัตว์ A มาสองตัวเลยนะครับ โอเคซามูไรกวาง อุ้ยเศษแดงออกเยอะนะครับเปิดมาอีกกวางครับกวางนี่ผมก็ต้องการผมขาดไม่กี่เศษก็ได้แล้วนะฮะ เปิดมา เอาละมันล่อซื้อผมละมันให้นกคู่ขาวมา กวางอีกเศษโอเคสวยมาอีกตัวไหม เปิดไป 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 นั่นไงฮะโอเคฮะแปดสิบแปดทับหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะขาดอีกประมาณสามสิบสองนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูแบบลดราคาหน่อยนะครับลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราซื้อสามสิบสองเนี่ยจะใช้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆและเราก็เอาให้มันถึงการันตีแล้วกันเนี่ยโดนล่อซื้อแบบเนี้ยนะครับอ่ะไป หนึ่งพันหกร้อย ปั๊บ ซื้อแค่ลดราคาพอนะฮะไปฮะ ปึ๊บหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วกดแบบห้าครั้งไป ไป ไป ไปโอเครอบนี้การันตีครับ โอ้โหนกคู่ขาว พอเราอยากได้ดำมันให้ขาวครับ และขาวผมก็สามารถอัพ tier ได้เลยฮะทีนี้นะฮะกลายเป็น tier สี่ครับผมโอ้โห นะน้องขาวผมอัปเกรดขึ้นมานะครับแล้วก็กวางผมเนี่ยขาดอีกแค่สามเศษนะครับก็จะสามารถอัพเป็น tier แปดได้นะฮะเออนะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเปิดนะครับคุณก็จะได้ตัวเหรียญ redeem ด้วยนะครับเผื่อคุณจะเอาไปแลกนะครับในส่วนของตัวอื่นๆเพื่อมาทำ tier เพิ่มนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับโอเคครับก็ถือว่ามาอัปเดตให้ฟังกันประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันที่หนึ่งพฤษภาคมนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมีแพ็คเด้งด้วยนะครับตอน สิบโมงนี้ก็รอติดตามแล้วก็ตัดสินใจซื้อกันดูแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข่าวสารสำหรับเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ที่ดีนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ